อะไรนะ
Light stick
อ่า โบก light stick ขึ้นมาแล้วผม
อ่ะ
นี่ โบกไปทางซ้าย
แล้วก็โบกไปทางขวา
ซ้ายนี้ซ้ายนี้ซ้ายนี้อ่า โบกไปทางขวา
เออมันมีคนละซ้ายคนละขวาโอ้โหไม่ไม่ตรงกันเลย
อ่า
ตายแล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โบกไม่พอ ขอ กรี๊ดได้ไหม เดี๋ยวจะให้สัญญาณนะเจมส์ให้สัญญาณสิ
ได้ ด้วยพลังแห่งจันทรา อ๋อโทษโทษโทษ
โอ้โหแต่งมาสลอเลยไม่รู้รู้
เออโทษโทษอย่าแย่งแย่ง
โอ้โหสาแต่งมาสลอบอกเลยจะมาจะเซรามูนเลย
โอเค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 โทษโทษเฮ้ยเราเป็น super entertainer วันนี้ปะโทเอ้ย โอเค ทุกคนขอเสียงหน่อยครับ
พี่แน่ อ่ะ
พอไหมเสียงดังพอไหม
อะไรครับ
เสียงดังพอไหม
ขออีกทีหนึ่ง
อ่ะ
คือพลังหัวใจเนี่ยมันยังไม่เต็ม รู้สึกว่าเมื่อกี้เสียงกรี๊ดเนี่ยก็คือดังจริงแหละแต่ว่าไม่ได้กรี๊ดออกมาจากก้นลึกของหัวใจ
โอ้โห
ขอให้ทุกคนกรี๊ดมาจากก้นลึกของหัวใจแล้วเราจะไปโชว์ถัดไปโอเคไหม
ยังไงวะเพื่อน คิดว่าจะก้นลึกของหัวใจ
ได้ลองดู
อ่ะลองดูลองดู
ลองดูนะครับผม
เออ
ขอเสียงหน่อยได้ไหม โอเค ถ้าทุกคน